ยายชื่ออะไรคะ
จ้าชื่อนางเวนวันสารามค่ะ มาจากบ้านสวายจีบ้านมะค่าหมู่สิบเอ็ดตำบลสวายจีอำเภอเมืองจังหวัดบุรีรัมย์ค่ะ
ยายมีความรู้สึกยังไงพอเขาได้บอกว่ามีหน่วยพื้นที่ลงทะเบียนผู้ไม่มีสมาร์ทโฟน
จ้า ก็ดีใจ <laughs> ลูกพามาก็ดีใจค่ะ
ค่ะแล้วแล้วเงินตรงเนี้ยยายถือว่าเป็นการเยียวยากลุ่มของยายได้ได้มากขนาดไหนคะ
ยังไม่รู้เลย
ค่ะแล้วแล้วแล้วคือค่าใช้จ่ายที่ยายจะได้มาเนี่ยถ้าดูว่ายายผ่านการคัดกรองอะค่ะยายจะเอาไปใช้อะไรบ้างเนาะนี่
โอ้อยากจะทำบุญให้ทานใช้ตัวเองบ้าง พวกลูกๆเขาก็พอใช้
อ๋อนี่
ทำมาหากินได้
แล้วแล้วอยากจะพูดถึงรัฐบาลชุดนี้ว่ายังไงพอได้ได้มีการเยียวยาผู้ที่ไม่มีสมาร์ทโฟนนะคะยาย
จ้าเขาก็ดีพอใช้ค่ะ เขาก็ช่วยประชาชนก็ดีใจด้วยค่ะ
ใช่
สวัสดีค่ะ
จ้าสวัสดีจ้า
คุณยายมาจากที่ไหนคะ
ยายมาจากบ้านยางจ้ะ
เป็นกลุ่มผู้คนที่ไม่มีโทรศัพท์สมาร์ทโฟนไม่มีเลย
ไม่มีเลยจ้ะ มีแต่บัตรประชาชน
ออกมาตั้งแต่กี่โมงกันคะวันนี้
ไอออกมาตั้งแต่สองโมงเช้าจ้ะ แวะมาในธนาคารค่ายมานี่ก็เลยมานี่จ้ะ เขาบอกว่าให้เอาบัตรประชาชนแล้วก็ทะเบียนบ้านจ้ะ
ได้เงินแล้วจะไปทำอะไรเนาะวันนี้
เอาไปทำบุญจ้ะ
เอาไปทำบุญเหรอคะไม่ไม่ไม่ซื้อข้าวปลาอาหารอะไรกินแล้วคะ
เออข้าวปลาอาหารก็มีก็มีบ้างอะแบ่งทำบุญบ้าง
อ๋อส่วนใหญ่ทำบุญนะคะ
ได้ จ้ะจ้ะ
รู้สึกยังไงยายที่เขาเปิดลงทะเบียนในแบบกลุ่มไม่มีสมาร์ทโฟนไม่มีอินเทอร์เน็ตเนี่ยรู้สึกยังไง
รู้สึกว่าดีใจจ้ะดีใจถ้าช่วยราษฎรอย่างนี้ก็ดีใจจ้ะ ฝากรัฐบาลชุดนี้ดีๆจ้ะ ให้ได้ทุกคนเนอะนี่มาจนเป็นพันเป็นหมื่นวะ
ขอบคุณค่ะโอ้ สวัสดีค่ะคุณลุงชื่ออะไรคะ
ชื่อมานะครับ
อ๋อมาจากพื้นที่ไหนคะ
เอามาจากพื้นที่ตำบลบัวทอง
ทราบข่าวการลงทะเบียนแบบนี้ค่ะจากที่ไหนล่ะคะ
อ่าทางตามสายในหมู่บ้าน
อ๋อเป็นกลุ่มผู้คนที่ไม่มีสมาร์ทโฟนเลยใช่ไหมคะ
ใช่ ไม่มีไม่มี
อ๋อจะเอาเงินเยียวยานี้ไปทำอะไร
ต้องใช้จ่ายนะเพราะว่าเราไม่มีไงเผื่อโรงเรียนลูกด้วยอย่างนี้นะ
ค่ะ
ทุกคนมันก็ต้องดีใจแหละเพราะว่ามันต้องใช้จ่ายในครอบครัว
อยากจะฝากถึงรัฐบาลชุดนี้ว่ายังไงบ้างคะ
เออก็ ต้อง ถ้ามันมีอย่างนี้ก็ต้องขอบคุณเขาแหละเพราะว่าเราต้องเราก็ไม่มีเนาะ
ค่ะ
เราต้องขอบคุณเขาเพราะว่าเขาช่วยเยียวยาของเราให้เราอย่างนี้น่ะถ้ามันได้เราก็ ค่าใช้จ่ายในครอบครัวก็ประหยัดเพราะว่าเราก็ทำงานเงินเดือนไม่หลาย
ค่ะ <laughs> โอเคค่ะขอบคุณขอบคุณมากนะคะค่ะ
ครับครับ
ไปลงทะเบียนคัดกรอง
สวัสดีค่ะคุณป้าชื่ออะไรคะ
สอิมโกติรัมจ้ะ
เอ่ออายุเท่าไหร่คะ
ห้าสิบแปด
คุณป้ามาจากพื้นที่ไหนคะ
อยู่ห้วยราชจ้ะ
คะอันนี้เป็นกลุ่มที่ไม่มีสมาร์ทโฟนใช่ไหมคะ
ไม่เคยมีอะไรกับเขาเลยจ้ะ
ยังไม่เคยมีได้ รับสิทธิ์อะไรบ้างหรือยังคะ
ยังค่ะ
ยังใช่ไหมคะ
รับรับสิทธิ์ตอนนั้นก็คือว่าเหมือนเงินกู้เยียวยา
แล้วถ้าได้เงินนี้ไปเนี่ยจะเอาไปใช้จ่ายบริหารยังไงบ้างคะ
ใช้จ่ายในครอบครัวจ้ะ
เราทราบข่าวการมาลงทะเบียนเนี้ยจากที่ไหน
ดูทีวีอยู่จ้ะ
วันนี้มาตั้งแต่กี่โมงคะ
เอามาตั้งแต่เช้าแล้วค่ะ ไปที่ธนาคารธนาคารบอกให้มาที่อำเภอ
รู้สึกยังไงบ้างที่ได้
ก็ ยังยังไม่ รู้สึกอะไรเลยเพราะลงอะไรยังไม่ได้จ้ะ
จะฝากถึงรัฐบาลชุดนี้ว่ายังไงบ้างคะ
ก็คืออยากให้รัฐบาลน่ะ แก้ไขจุดตรงนี้ที่ พวกที่ยังไม่เคยได้อะไรก็คืออยากให้เขารัฐบาลเขาช่วยเหลือ ให้เต็มที่อย่างพวกที่ ยังไม่เคยลงอะไรได้เลยจ้ะก็อยากให้รัฐบาลช่วยให้เต็มที่หน่อย
โอเคค่ะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ สวัสดีค่ะ คุณป้าชื่ออะไรคะ
ชื่อจุลีพรค่ะ
สุริพร อายุเท่าไหร่คะ
จ้ะ เอ่อหกสิบเจ็ดค่ะ
เจ็ดอ่ามาจากที่ไหนคะ
มาจากตำบลพะคู บ้านโบยหมู่สอง
อ๋อค่ะ วันนี้วันนี้วันนี้มาตั้งแต่เช้าไหมคะ
จ้ะ ค่ะมาแต่เช้าค่ะ
ได้ได้คิวแล้วใช่ไหมคะ
ได้คิวแล้วค่ะ
เอ่อรู้สึกยังไงบ้างคะที่ได้เงินเยียวยานี้
ก็ดีใจค่ะ แต่ว่ายังบ่ได้นี่ที่มันมาค่อยโดนนี่
ไม่นะเอ่อ
จ้ามันค่อยโดนเมื่อยแล้วนี่
เงินที่ได้จะเอาไปทำอะไร
ไปซื้อของตามที่รัฐบาลตั้งนโยบายเอาไว้ให้เนี่ยจ้ะ
อยากฝากถึงรัฐบาลชุดนี้ยังไงคะ
อ๋อ ถ้าได้ก็ดีใจค่ะ
อ๋อ
เอออยากฝากถึงว่า เป็นอย่างคนที่จนนั่นจังบางคนน่ะบ่ได้บางคนที่พ่อมีอันจะกินเป็นอย่างจังใดตรวจสอบกันแบบใด
ค่ะ
เนี่ยที่นี่มานี่ก็ ยากอยู่มาค่อยกัน บางคนก็ผู้เฒ่าบ่สะดวกเนาะ
ค่ะ
ร่างกายบ่สะดวก
ค่ะ
วันถ้าเพิ่นจัดระเบียบตั้งแต่เช้า ก็น่าจะสะดวกกว่านี้อันนี้เพิ่นบ่ได้จัดระเบียบไว้มันก็เลย วุ่นวายกันจักหน่อยอยู่
ขอบคุณมากๆค่ะ